สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ก็เป็นใบงานที่สี่นะครับเรื่องของการเดิน สายไฟแบบเข้าโค้งนะครับเข้ามุมแล้วก็เป็นสายเส้นคู่นะครับหลักการเหมือนกับใบงานที่สามที่เป็นการเดินเข้ามุมแบบเส้นเดี่ยวนั่นเองนะครับก็คือวัดจุดต่างๆคือจุดหักมุมเนี่ยครึ่งหัวค้อนแล้วก็ สองจุดติดกันนะครับแล้วลำดับต่อไปก็จะเป็นหนึ่งหัวค้อนหนึ่งหัวค้อนนะครับทั้งฝั่งบนและฝั่งล่างนะครับวิธีการก็คือไม่เกินครึ่งหัวค้อนเราก็ตีกิ๊บปกตินะครับอันนี้ครูกรอนุญาต ขออนุญาตใช้ตัวเดิมนะครับในการเดินสายนะ ที่แตกต่างก็คือนะครับเราจะใช้กิ๊บเบอร์ยาวเพื่อสามารถใส่ สายได้สองเส้นนะครับนะนะคุณต่อ นะครับจุดต่อไปก็จะเป็นหนึ่งหัวค้อนเช่นเดิมนะครับหนึ่งหัวค้อนเช่นเดิมแบบนี้ ครับ อ่าโทษตัวนี้ใช้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผูกขาด ทำไปอย่างนี้เช่นเดียวกันครับทั้งสองฝั่งนะครับหันหัว ไปทางเดียวกันนะครับหันหัวไปทางเดียวกันแบบนี้ครับ นะ ทำเช่นเดียวกันเลยครับ สายเราใช้แค่ สองเส้นแค่นั้นเองนะครับนักเรียน มันคือข้อแตกต่างนะครับ แล้วก็กิ๊บก็คือใช้ เบอร์ใหญ่ เบอร์ที่เราสามารถใช้สายได้มากกว่าหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็เอาสายมาครับสายสายของเราก็ประกบคู่นะครับในลักษณะนี้นะฮะแล้วเราก็เดินตามปกติครับ วางเข้าไปให้อยู่ตรงกลางเส้นสองเส้นก็คืออยู่ตรงกลางนั่นเองอันนี้เป็นการ ทดลองให้นักเรียนดูนะครับเดินจริงก็เดินให้สวยกว่านี้ ครับแล้วก็ล็อกสาย ครับล็อกสายตรงนี้ครับ ล็อกให้แน่นนะครับทั้งสองด้าน ทำเช่นเดียวกันครับแต่ว่าเปลี่ยนขนาดสายแล้วก็ ขนาดของกิ๊บนะครับ อ่าสายไม่ใช่เปลี่ยนขนาดแต่ทบสาย นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็หักมุมครับเรียน อืม ยังไงครับ ให้พยายามให้ตรงที่สุดแล้วก็เดี๋ยวใช้ค้อนดัดได้นะครับแล้วก็ล็อก ครูจะสอนทฤษฎีไปก่อนนะครับการปฏิบัติทุกใบงานเดี๋ยวจะมีย้อนหลังกลับมาตอนนี้เป็นใบงานที่สี่ในแง่ของ ใบงานปฏิบัติแล้วนะครับ ทำในลักษณะนี้ ทำเรื่อยๆช้าๆนะครับแต่ครูรีบนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับแล้วก็กินแรง ก็แบบนี้ครับแล้วก็ล็อก ให้เรียบร้อย นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดัดสายให้สวย สำคัญที่สุดนะครับก็คือในจุดของการเข้าโค้งตรงนี้นะนักเรียนต้องให้เรียบร้อยนะครับสายทุกอย่างดัดให้ตรงพยายามให้ตรงที่สุดนะครับแล้วก็รอยระหว่างเส้นเนี่ย ก็ให้มันมีน้อยที่สุดนะครับนี่คือการเดินสายเข้ามุมแบบเส้นคู่ครับก็มีเท่านี้ครับนักเรียน